สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย สำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้ท่านผู้ชม เราจะมาสรุปในแนวทาง ชุดสรุปสองตัวล่างประจำงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะก็ สำหรับ ในชุดสรุปนี้ท่านผู้ชมก่อนที่จะไปสรุปกันเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะ อ่าคำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็เน้นย้ำว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมเท่านั้นเนาะ ไม่สนับสนุนการพนันอันอ่า และสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเนาะก็อันนี้ท่านผู้ชมที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนอันดับแรก เอ่อก็จะเป็นชุดสรุปในงวดที่แล้วเป็นชุดสรุปในงวดวันที่หนึ่งมีนาเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลรางวัลก็ออกอยู่ที่เจ็ด เก้าล่างตรงนี้ ซึ่งในชุดสรุปของเราให้เด่นไปที่สามตัวก็จะมี ตั้งแต่เลข หก เก้า ห้าอัน สำหรับเลขเด่นของเราที่จับชนแล้วสามตัวก็เข้าไปที่เลขเก้าตรงนี้ แล้วก็ชุดตรงตามสูตรก็หลุดเนาะในสองคู่นี้ แล้วก็ ถ้าตามสูตรจริงๆแล้วเราจะให้เด่นที่เลขหกรองก็จะเป็นเลขเก้ากับเลขห้า แต่ว่าตัวเน้นไม่เข้ามาเข้าตรงนี้เก้า เจ็ดตรงนี้ท่านผู้ชม เข้าไปที่เก้า เจ็ดเนาะ อ่า สำหรับในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ท่านผู้ชม สิบหกมีนาคมนี้เดี๋ยวเอานี้ตั้งไว้ก่อน แล้วก็จะเป็น สรุป สิบหก มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราก็มาเริ่มหาเลขเด่นกันก่อนเนาะ ว่าจะได้เด่นเป็นที่เลขอะไร เอ่อ อ่ะเอาสูตรนี้ก่อน สูตรนี้ ท่านผู้ชม แต่ก่อนก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวเด่นล่างตัวเดียวเนาะ ซึ่งทั้งหมดเจ็ดงวด อ่างวดที่เจ็ด ก็เข้าไปที่เลขเจ็ดเนาะแต่ว่าเลขของเราให้เลขหกตัวเดียวก็คาดเคลื่อนไปหนึ่งแต้มดังนั้นก็เลยมีการปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ โดยการเพิ่มแต้มไปอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นเลขเด่นสองตัว ในงวดสิบหกมีนาคมนี้ก็จะเป็นที่เลขสามกับเลขสี่ ก็จะเป็นสามกับสี่ นี้เราจะหาเลขเด่นชนก่อนชนเด่น ต่อมาในงวดนี้ท่านผู้ชม ก็จะเป็นเลข เด่นล่างอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เข้า มาทั้งหมดสิบเจ็ดงวดเนาะเป็นสูตรเด่นล่าง สามตัวสิบเจ็ดงวด เอ่องวดที่สิบแปด ก็จะเป็นประจำงวดสิบหกมีนาทำแล้วได้สี่ ห้า หกท่านผู้ชม ก็จะมาลงไว้ตรงนี้เป็น สี่ ห้า หก เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละสูตรเนาะ อ่าสูตรนี้ท่านผู้ชม สูตรเด่นล่าง เด่นสามตัวงวดสิบหกมีนาทำได้สาม สี่ ห้า ก็จะลงไว้ตรงนี้เป็นสาม สี่ ห้า อันนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนล่างท่านผู้ชมยี่สิบสี่งวด สูตรเด่น บนล่างยี่สิบสี่งวดในสูตรนี้สามารถเข้าได้ไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างเนาะในงวดนี้ทำได้เก้ากับศูนย์ท่านผู้ชม เก้ากับศูนย์ อ่าเด่นอีกสูตรสุดท้ายท่านผู้ชมสำหรับเด่นบนล่างอีกสูตรนี้ ทั้งหมด อ่าสิบงวดเข้ามาเก้างวดเนาะเพราะว่างวดนี้หลุดไป ก็ไปต่อในงวดที่สิบเอ็ดทำได้ที่แปดกับเก้า อ่า สำหรับเลขเด่นก็ครบเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสูตร ท่านผู้ชมเราก็จะมาดูกันว่าจะชนที่เลขอะไรสำหรับ เลขเด่นนี้อ่า ตัวที่หนึ่งเลขสามมีกี่ตัวอ่าสาม สามเท่ากับสอง สี่ สี่ก็มีหนึ่ง สอง สาม ห้า ก็มีหนึ่ง สอง ห้ามีสอง หก หกมีหนึ่ง สี่ห้าเก้าเก้าเอาเก้า เก้ามีสอง ศูนย์มีหนึ่ง แปดมีหนึ่ง อ่ะสรุปว่าท่านผู้ชม ตัวที่ ชนเยอะที่สุดก็คือเลขสี่ท่านผู้ชมเด่นมาที่เลขสี่ เป็นเลขสี่ตัวนี้ ตัวเดียว อ่าลอง ลองก็จะเป็นสาม สามห้าเก้าอ่าสามห้าเก้า เลขเด่นก็ได้ เป็นที่เรียบร้อย อ่า ส่วนหลักสิบล่างท่านผู้ชมสิบล่าง จะได้เป็นเลขอะไร สูตรที่หนึ่ง เป็นสูตรดั้งเดิมของทางช่องท่านผู้ชม สูตรนี้ ทั้งหมด สิบสามงวด หลุดหนึ่งงวด หลุดในงวดนี้ก็เข้าต่อกันมาเรื่อยๆสำหรับในงวดนี้ทำได้ แปดเก้าหนึ่งสามหก แปดเก้าหนึ่งสามหก อ่า อีกอันนึง จะเป็นสิบล่างระยะสั้น ทำได้ สอง หนึ่งศูนย์เก้า ก็จะเป็นสองหนึ่งศูนย์เก้า อ่ะต่อไปเป็นหลักหน่วยท่านผู้ชม หน่วยล่าง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาจับชนหลักสิบก่อนว่าจะชนที่เลขอะไร เลขแปดชนไหมไม่ชนเลขเก้าอ่าเก้าชน ตัวที่หนึ่งเลขเก้าเลขหนึ่ง สามหกอ่ะ หลัก หลักสิบ ชนที่เลขเก้ากับเลขหนึ่งท่านผู้ชมชนเก้ากับหนึ่ง อ่าหลักหน่วยล่าง หน่วยล่างก็จะเป็นสูตรนี้ หน่วยล่างระยะสั้นที่เราอ่ามีการปรับสูตรนิดนึงเนาะจากที่เป็นเด่น สี่ตัวก็ปรับเป็นห้าตัว สำหรับงวดนี้ทำได้แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง อ่าก็ อีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชม แต่ก่อนจะเป็นสูตรวิ่งล่างระยะสั้นเนาะแต่ว่าในสูตรนี้ เราจะให้ปักหลักเป็นหน่วยล่างเนาะเพราะว่า ตามสถิติแล้วเข้ามาทั้งหมดห้างวดท่านผู้ชมงวดล่าสุดเข้าที่เลขเก้าหลักหน่วย งวดนี้ หน่วยล่างในสูตรนี้ ได้เลขสามตัวเดียว ก็จะเป็นสาม อ่ะชน ชนเป็นที่เลขอะไร เพราะว่าสูตรนี้เราก็ให้ที่เลขสามตัวเดียวในสูตรก็ไม่มีเลขสามเลย ดังนั้นก็เดี๋ยวให้เน้นไปที่ตัวนี้ เพราะว่าสูตรนี้เราก็เพิ่งใช้กันเนาะ ให้ที่เลขสามเป็นหลัก อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกัน ก็จะเป็นสรุป แนวทาง ชุด สรุป สองตัวล่าง สิบหก มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่น เด่นตัวที่หนึ่งก็คือเลข เลขสี่ รองก็ สาม ห้าเก้า ถ้า หลักสิบล่าง ได้เก้ากับหนึ่ง หน่วยล่าง ให้ที่สามเป็นหลัก อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจับคู่ให้ท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็น หลักสิบ ไปจับกับคู่เด่นก่อนก็จะเป็นเก้า เก้าสี่ เก้าสี่หนึ่งสี่ อ่าสำหรับ ตัวรอง อ่าตัวรองเอาไว้ก่อน อ่าหลักหน่วยสมมุติว่า หลักหน่วยก็จะเป็น อ่า เลขสามก็จะเป็นสี่สาม แล้วก็ เก้าสาม หนึ่งสามตามสูตร อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ท่านผู้ชม เด่น ในในชุดนี้ก็เป็นเก้าสี่หนึ่งสี่ สี่สามเก้าสามแล้วก็หนึ่งสาม ต่อไปก็จะเป็นรอง ชุดรองก็จะเป็น เก้าเก้าสามไปแล้วก็จะเป็นเก้าห้า เก้าเก้า หนึ่งสามมีแล้วก็เป็นหนึ่งห้า หนึ่งเก้า แล้วก็ สามสาม ห้าสาม เก้าสาม อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม สรุปแล้ว ใน ประจำงวดวันที่สิบหกมีนา ให้เด่นไปที่ตัวเดียวคือเลข สี่ ส่วนรอง ก็เป็นสาม ห้าเก้า เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงน่าจะเป็น คู่เด่นจับกันเนาะสี่สาม สี่สามสี่ห้า สี่ห้า สี่เก้ามีแล้ว สามสี่สามห้าสามเก้าห้าเก้าโอเคก็จะเพิ่มมาแค่ สี่ห้าเนาะ ก็ ถ้าจะเน้นให้ในงวดนี้ท่านผู้ชมตามหลักที่เป็นเลขในสูตรนี้ เดี๋ยวนะ ที่เข้ามาแล้วสิบอ่าสิบเจ็ดงวด เดี๋ยวหาก่อน นี่ เด่นล่างที่เข้ามาแล้วสิบเจ็ดงวดท่านผู้ชมงวดนี้ทำได้สี่ห้าหก จะเน้นไปในสูตรนี้ถ้าเป็น เด่นเลขเด่นก็เด่นไปที่สี่ ห้าหก ซึ่งเลขสี่ก็มาตรงในตัวนี้ เลขห้าก็มาตรงในตัวชุดรองตัวนี้ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่กำลังเข้าอยู่ท่านผู้ชมก็ขอให้เข้าอีกเนาะ ก็จะเน้นไปที่หลักหน่วยล่างในเลข ในสูตรนี้ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วทั้งหมดห้างวด หน่วยล่างตัวเดียวเลขสาม ก็ถ้าตอนนี้ถ้าจะเน้นให้ก็จะมี สี่สาม หนึ่งคู่ สี่สาม ห้าสาม สี่สามห้าสาม หนึ่งสอง สี่สามห้าสาม แล้วก็ เก้าสามหนึ่งสาม อ่าเก้าสี่หนึ่งสี่อ่ะสรุปว่าในแถวบนท่านผู้ชม เน้นทั้งหมดเลย ก็จะมีเน้นเก้าสี่ หนึ่งสี่ เก้าสามหนึ่งสามแล้วก็ห้าสามท่านผู้ชมก็เน้นไปทั้งหมดหกคู่เนาะสำหรับใน แนวทาง ชุดสรุปสองตัวล่างท่านผู้ชมก็ได้ ทำเป็นที่เรียบร้อย อ่าในงวดนี้ก็เน้นไปที่เลขสี่เนาะ เน้นไปที่เลขสี่ รองก็มีสามห้าเก้า ถ้าจะ เน้นมากก็มีสี่สาม สี่สามห้าสาม แล้วก็เก้าสามหนึ่งสามท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม สี่สี่คู่นี้อ่ะก็ สำหรับ ในชุดนี้ก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ อ่าขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น อ่าไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด อ่าสุดท้ายนี้ก็ อ่าต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ